ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมกับแตงกวาลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ทำยังไงนะครับ ผมวันนี้นะ จะพามาบำรุงกระถางขาวใหม่นะครับผมไปก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่รักในแพรเซี่ยงไฮ้ทุกคนนะครับ ก็อยากได้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่ใหญ่แบบนี้นะครับผมดอกตูมดอกน้าดอกดกอะไรอย่างเงี้ยผมทำคลิปบำรุงไว้แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมจะบำรุงกระถางขาวนะครับ ที่เคยมีดอกสีขาวให้เรานะครับ เกิดจากว่าเพลี้ยลงนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมเพิ่งเอาลงกระถางไปนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาบำรุงให้เขาเดินรากติดดีนะครับ ผมสารอาหารหาได้เร็วนะครับ เราทำยังไงไปดูกันนะครับ ผมมีคำตอบให้ในคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเตรียมน้ำหนึ่งถังก่อนนะครับ น้ำนะครับใช้ห้าลิตรนะครับ เพราะว่าสวนผมเป็นสวนเล็กๆนะครับหย่อมๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ระหว่างรอน้ำให้เต็มถังนะครับ ไปเก็บแตงกวากับผมก่อนนะครับ ก็นะครับ ผมก็ลืมดูนะครับ เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าแตงกวามันโตจนแก่นะครับ ผมลูกใหญ่มากนะครับ ตอนนี้เออเห็นไหมก็เก็บกินจนแบบลืมแล้วนะครับ ก็มาเช็คดูเอ้ยทำไมลูกนี้หล่นเหลือมาเดี๋ยวขอเช็คตรวจสอบนะครับ เหมือนเขาจะทิ้งแล้วนะครับ จะทิ้งเครือทิ้งเถาแล้วนะเออแตงกวาที่ผมเคยปลูกไว้นะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็นะครับแตงกวาลูกใหญ่แบบนี้พริกก็หายใบหงิกแล้วนะครับ ผมเคยทำสูตรบำรุงรักษาไว้แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะใช้ผงชูรสนะครับ ช่วยในการเร่งรากให้กับแพรเซี่ยงไฮ้แล้วก็ปุ๋ยฮอร์โมนผักเม็ดฟ้านะครับ หาซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ผมก็ใส่ลงไปนะครับ ต่อน้ำห้าลิตร ตามด้วย เอ็ม ร้อย นะครับ ก็ใส่ทั้งหมดสองฝานะครับ ผมเพราะว่ามีสารอาหารให้เขาครบถ้วนนะครับ เราคนให้เมล็ดนะครับ สีฟ้าๆปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ ละลายกับน้ำได้ดีก่อนถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ ผมก็แนะนำนะครับวิธีใช้นะครับนำไปรดราดแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ปลูกลงดินใหม่ๆนะครับ แนะนำให้ใช้ทุกวันนะครับ ผมจะดีมากนะครับ ผมก็จะเร่งแบบนี้นะครับ ให้เขามีรากเร็วแล้วก็ติดรากนะครับ พอเขาติดรากเขาก็จะเริ่มจะเริ่มนะครับเจริญเติบโตนะครับ มีดอกให้เราเหมือนเดิมเหมือนกระถางอื่นๆนะครับ แล้วก็ หมั่นดูศัตรูพืชด้วยนะครับ พวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวแสบเลยนะครับ ที่ทำให้ผมต้องรื้อนะครับ เพราะว่าผมพูดไว้คลิปที่แล้วนะครับ ไม่อยากใช้สารเคมีนะครับ ผมกลัวเป็นอันตรายต่อเจ้าตัวเอง แล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านแล้วก็รอบข้างนะครับ ผมนำไปรดอย่างนี้นะครับ กระถางอื่นก็ใช้ได้หมดนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ยังไงนะครับผมก็หมั่นดูแลรักษานะครับ เราก็จะได้ดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่ดอกหนาๆนะครับ กลับมามีเหมือนเดิมให้เรานะครับ ดอกสีขาวกระถางนี้นั่นเองนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับ ดอกก็เริ่มดกนะครับ ส่วนดอกใหม่ที่เกิดมานะครับ ผมดอกตูมใหญ่มากนะครับ บอกเลยว่าใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับล็อตใหม่มาเนี่ยคือบานดอกใหญ่จริงๆนะครับ เพราะว่าเราบำรุงถึงนั่นเองนะครับ ผม นี่นะครับ ดอกตูมนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ผมแนะนำเลยการบำรุงสูตรต่างๆ เคยทำไว้ให้หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนกระถางนี้เดี๋ยวจะหากระถางมาอีกทีนึงนะครับ มาเปลี่ยนให้เขาสวยๆ ตอนนี้สั่งกระถางอยู่นะครับ ยังไม่ถูกใจนะครับ ผมก็เออบำรุง เลี้ยงไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย